เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองตาคลีได้จัดการประชุมคณะกรรมการชุมชนครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองตาคลี โดยมีนายพรโชติ ศรีวิโรจน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองตาคลีเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และคณะกรรมการชุมชน ทั้งนี้ในที่ประชุมได้แจ้งเรื่องที่สำคัญต่างๆให้ที่ประชุมได้รับทราบ และเรื่องเพื่อพิจารณาให้ทราบอาทิเช่นโครงการสำรวจจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานของเทศบาลเมืองตาคลีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยได้ขอความร่วมมือท่านประธานและคณะกรรมการชุมชนในการจัดหาผู้สำรวจและจัดเก็บข้อมูลดังกล่าว ซึ่งทางชุมชนได้ทำการสำรวจข้อมูลและจัดเก็บส่งให้ทางทางเทศบาล และทางเทศบาลได้จัดส่งแบบสำรวจให้กับผู้บันทึกของเทศบาล ต่อจากนั้นได้นำข้อมูลส่งไปยังอำเภอตาคลีเพื่อทำการบันทึกข้อมูลซึ่งในขณะนี้ดำเนินการบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว และในส่วนของค่าตอบแทนผู้สำรวจและจัดเก็บข้อมูลนั้นทางเทศบาลได้ดำเนินการเบิกจ่าย และจะได้มอบให้กับชุมชนต่อไป เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เทศบาลเมืองตาคลีได้จัดโครงการเย็นนี้มีรอยยิ้ม ณ หน้าโรงแรมมิตรสัมพันธ์ หลังสถานีรถไฟบ้านตาคลี โดยมีนายชวลิต ศิริรัตโนไทย รองนายกเทศมนตรีเมืองตาคลีเป็นประธานพร้อมด้วยประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานลูกจ้างของเทศบาล มาพบปะพี่น้องประชาชนในชุมชนตีคลี ชุมชนตาคลีพัฒนา ชุมชนทิพย์พิมาน ชุมชนตาคลีใหญ่ และชุมชนใกล้เคียง ทั้งนี้ตามที่เทศบาลเมืองตาคลีเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และมีหน้าที่ดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน จึงได้จัดโครงการใหม่ขึ้น โดยใช้ชื่อว่าโครงการเย็นนี้มีรอยยิ้มภายในกิจกรรมมีพี่น้องประชาชนแต่ละชุมชนมาร่วมกิจกรรม และรับบริการจากกองฝ่ายต่างๆ ที่นำมาบริการให้กับพี่น้องประชาชน อาทิเช่นสำนักปลัดเทศบาล กองการศึกษา กองคลัง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองช่าง กองสวัสดิการสังคม กองวิชาการและแผนงาน กองการประปา และงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นต้น ซึ่งภายในงานมีพี่น้องประชาชนมาใช้บริการกันเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีการแสดงของน้องๆนักเรียนของโรงเรียนพินิจอนุสรณ์มาทำการแสดงในชุดไก่ไก่และโรงเรียนเทศบาลตาคลีขุนตาคลีธนกิจมาทำการแสดงในชุดประเทศของชาวไทย เพื่อสร้างความบันเทิงให้กับผู้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในเวลา สิบสี่นาฬิกา เทศบาลเมืองตาคลี นำโดยนางเพิ่มพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี พร้อมด้วยนายชวลิตสิริรัตโนไทย รองนายกเทศมนตรีเมืองตาคลี สมาชิกสภาเทศบาลเมืองตาคลี คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารสถานศึกษา และคณะครูโรงเรียนเทศบาลตาคลี ให้การต้อนรับคณะศิษย์เก่า นักศึกษาหลักสูตร ประกาศนียบัตรชั้นสูง การเสริมสร้างสังคมสันติรุ่นที่ห้า สำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาล สถาบันพระปกเกล้า โดยการนำของนายวีรศักดิ์เสริมประภาสิน คณะศิษย์เก่า นักเรียนศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูง ที่มาจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ให้กับห้องสมุดโรงเรียนเทศบาลตาคลี ตามโครงการปรับปรุงห้องสมุดแบบครบวงจร เนื่องจากสภาวะปัจจุบันและปัญหาหลักของห้องสมุดในการดำเนินงานห้องสมุดในยุคของสังคมแห่งการเรียนรู้นี้จะต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำเนินการ เพราะนอกจากห้องสมุดจะต้องทำการปรับปรุงกระบวนทัศน์และขบวนงาน ตลอดจนการสร้างบรรยากาศให้เป็นห้องสมุดมีชีวิตในการให้การบริการกับผู้ใช้ให้เป็นเชิงประจักษ์มากขึ้น ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างหลากหลาย ด้วยการบริการที่เหนือชั้น เหนือความคาดหมาย จนผู้ใช้สะท้อนความรู้สึกถึงความพึงพอใจ และมองเห็นความสำคัญของห้องสมุดในฐานะเป็นคลังข้อมูลสารนิเทศ ทั้งนี้ในการเดินทางมาของคณะศิษย์เก่า นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูง การเสริมสร้างสังคมสันติรุ่นที่ห้า สำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาล สถาบันพระปกเกล้า โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้การพัฒนาห้องสมุดเป็นไปตามวิสัยทัศน์และพันธกิจที่ตั้งไว้ เพื่อเป็นการพัฒนาทรัพยากรสารนิเทศ ให้มีคุณค่าทันสมัย และตรงกับความต้องการของผู้ใช้ พร้อมทั้งเพื่อพัฒนางานบริการสารนิเทศให้ผู้ใช้มีความพึงพอใจสูงสุด และเพื่อพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพ มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ และนำเทคโนโลยีที่เหมาะสม มาใช้ประยุกต์ใช้ในงานห้องสมุด และเพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนมีห้องสมุดที่พร้อมสำหรับใช้ในการศึกษาค้นคว้าความรู้ในอนาคตต่อไป เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เทศบาลเมืองตาคลี โดยการนำของนางพลพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และคณะทำงานเทศบาลเมืองตาคลี ออกตรวจรับงานจ้างเหมาก่อสร้างอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองตาคลี บริเวณบ้านพลทอง งวดที่ หนึ่ง สอง สาม และงวดที่ สี่ จำนวนหนึ่งหลัง ขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบสาม เมตร ตามแบบมาตรฐานของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย จ่ายจากเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ หลังจากนั้นทางคณะผู้บริหารได้เดินทางไปตรวจการจ้างเหมาติดตั้งกาดเลน บริเวณถนนประชาตาคลี และถนนทวีชัย โดยติดตั้งกาดเลนพร้อมอุปกรณ์บริเวณถนนประชาตาคลี จำนวน สี่ จุด และถนนทวีชัย จำนวน สอง จุด ความยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เมตร ตามแบบแปลนของเทศบาลเมืองตาคลี โดยจ่ายจากเงินรายได้ตามเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เทศบาลเมืองตาคลี จัดโครงการงานเทศกาลวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมกับจัดการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะ และร่วมจัดกิจกรรมวันวิสาขบูชา ณ อาคารมูลนิธิการกุศลตาคลี โดยมีนางเพลินพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลีเป็นประธาน เนื่องด้วยวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญ และและเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ซึ่งทางองค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลก เทศบาลเมืองตาคลีได้ตระหนักถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชาจึงได้จัดกิจกรรมเพื่อรณรงค์ให้เด็กและเยาวชน ประชาชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐตระหนักถึงความสำคัญ ในวันวิสาขบูชา และยังเป็นการเสริมสร้างปลูกฝังและยกระดับมาตรฐานคุณธรรมของเด็กเยาวชนประชาชน และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ด้วยการร่วมมือกันลดละเลิกอบายมุขทุกชนิด ร่วมปฏิบัติธรรม อีกทั้งให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยได้เข้าวัดตักบาตรทำบุญและเวียนเทียน อันเป็นกิจกรรมที่พุทธศาสนิกชนพึงปฏิบัติ และยังเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวให้มีกิจกรรมร่วมกันในวันสำคัญของพระพุทธศาสนา กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองตาคลี โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน และสังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยส่งนักเรียน ป สี่ ถึง ป หก โรงเรียนละสามคน เข้าร่วมการประกวดมารยาทไทย และแข่งขันตอบปัญหาธรรมะ พร้อมทั้งร่วมกิจกรรมวันวิสาขะจำนวน สิบสาม โรงเรียน ส่วนในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในช่วงเช้าได้จัดให้มีการทำบุญตักบาตรฟังธรรม ณ บริเวณศาลาการประเรียนวัดสว่างวงศ์ ต่อจากนั้นได้จัดให้มีกิจกรรมเวียนเทียน ณ รอบบริเวณอุปอุโบสถ วัดสว่างวงศ์ ซึ่งในวันนั้นมี ประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมาก เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เทศบาลเมืองตาคลีมีพิธีมอบวัสดุอุปกรณ์การซ่อมแซมที่อยู่อาศัยในโครงการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนผู้ด้อยโอกาสประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนางเพิ่มพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลีเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และคณะกรรมการชุมชน ร่วมมอบในโครงการดังกล่าว ซึ่งในปัจจุบันเทศบาลเมืองตาคลีมีประชาชนในเขตพื้นที่ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัย ซึ่งสภาพที่พักอาศัยภายนอกชำรุดทรุดโทรมแล้ว สภาพภายในบ้านยังแออัดยัดเยียดไม่มีความมั่นคงถาวร และไม่สามารถกันแดดกันฝนได้ ทั้งนี้ทางเทศบาลเมืองตาคลีเล็งเห็นความสำคัญที่อยู่อาศัยของประชาชนผู้ด้อยโอกาส จึงได้มีนโยบายที่จะซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนผู้ด้อยโอกาส จึงได้จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้หรือผู้ยากจน ให้มีที่อยู่อาศัย ให้มีความคงทนถาวร ได้อาศัยอยู่ภายใต้ความปลอดภัยและความสุข และเพื่อเป็นการพัฒนาเสริมสร้างให้กลุ่มเป้าหมายที่ได้ผ่านการตรวจสอบและคัดเลือกจากคณะกรรมการชุมชน เป็นที่เรียบร้อยแล้วจำนวน ห้า ราย ได้แก่ นายเล็ก ทับเพ้ง นางสำราญ ขนึงทอง นางสมฤทธิ์สนธิโพ นายโพสีสืบชาติ และนางแววมั่นคง รวมทั้งหมด ห้า ราย เทศบาลเมืองตาคลีจัดประชุมประชาคมเมืองเทศบาลเมืองตาคลีครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ห้องประชุมอาคารสถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลเมืองตาคลี โดยมีนางเพลินพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลีเป็นประธาน พร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการชุมชน ทั้ง ยี่สิบสอง ชุมชน เข้าร่วมประชุมประชาคมกันอย่างพร้อมเพรียง เนื่องด้วยระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ข้อที่ สิบเจ็ด ระบุว่าในการจัดทำแผนพัฒนา สาม ปี กำหนดให้มีคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่น ร่วมกับประชาคมท้องถิ่น กำหนดประเด็นหลักการพัฒนาให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และจุดมุ่งหมายเพื่อการพัฒนาในแผนยุทธศาสตร์ การพัฒนารวมทั้งสอดคล้องกับปัญหาความต้องการของประชาคมและชุมชน โดยให้นำข้อมูลพื้นฐานในการพัฒนาจากหน่วยงานต่างๆ และข้อมูลในแผนชุมชน มาประกอบการจัดทำแผนพัฒนา สาม ปี โดยให้มีการจัดทำและทบทวนแผนพัฒนา สาม ปีให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน ประกอบกับในวันนี้จะมีการคัดเลือกผู้แทนประชาคมเมือง เพื่อร่วมเป็นคณะกรรมการแผนต่างๆของเทศบาลเมืองตาคลี แทนผู้แทนประชาคมที่จะหมดวาระการดำรงตำแหน่ง สอง ปีในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้ ทางเทศบาลเมืองตาคลีจึงกำหนดให้มีการประชุมประชาคมเมืองขึ้น เพื่อให้ทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานของภาครัฐเอกชน รัฐวิสาหกิจต่างๆ ให้สอดคล้องกับปัญหาความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เพื่อนำมาวิเคราะห์และรวบรวมข้อมูลไปจัดทำแผนพัฒนา สาม ปี ระหว่างปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต่อไป เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เทศบาลเมืองตาคลีได้จัดโครงการเยี่ยมบ้านใส่ใจห่วงใยสุขภาพผู้สูงอายุและคนพิการ และผู้ด้อยโอกาสในเขตเทศบาลเมืองตาคลี โดยการนำของนางเพลินพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองตาคลี และอสมเทศบาลเมืองตาคลี ออกติดตามเยี่ยมในโครงการดังกล่าวจำนวน หก ราย เนื่องด้วยทางเทศบาลเมืองตาคลีมีนโยบายเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิต และได้กำหนดให้หน่วยงานทำหน้าที่ด้านการดูแลสุขภาพชีวิตของประชาชนอย่างเป็นระบบ อีกทั้งยังเป็นหน่วยงานกลางในการประสานงานกับหน่วยงานอื่น ทั้งภาครัฐและเอกชน ที่มีการดำเนินงานด้านสวัสดิการผู้สูงอายุ เพื่อจัดทำโครงการหรือสนับสนุนงบประมาณ ในการปฏิบัติงานด้านสวัสดิการผู้สูงอายุในเขตเทศบาล ให้มีความเป็นอยู่อย่างเหมาะสม และส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้รับการดูแลพัฒนา เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ทางเทศบาลเมืองตาคลีเล็งเห็นความสำคัญต่อผู้สูงอายุและคนพิการและผู้ด้อยโอกาส จึงได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อให้เกิดบริการเข้าถึงพื้นที่ผู้อยู่อาศัยของผู้สูงอายุ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนเทศบาลตาคลีขุนตาคลีคณกิจ ได้จัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายชวลิต ศรีรัตโนไทย รองนายกเทศมนตรีเมืองตาคลีเป็นประธาน พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรีเมืองตาคลี และหัวหน้าส่วนราชการ ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลตาคลีขุนตาคลีคณกิจ ทั้งนี้ทางโรงเรียนเทศบาลเล็งเห็นถึงความสำคัญต่อครูบาอาจารย์ที่ได้ทำหน้าที่สั่งสอนลูกศิษย์ลูกหา และเพื่อให้น้องๆนักเรียนได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ จึงได้จัดทำพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังกล่าวขึ้น น้องๆนักเรียนจึงได้พร้อมใจกันปราวนาตัว รับการถ่ายทอดวิชาและความรู้ ความวิริยะอุตสาหะ ซึ่งการไหว้ครูในครั้งนี้น้องๆนักเรียนได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ครูที่มาประสิทธิ์ประสาทความรู้แก่ศิษย์แล้ว และยังเป็นการขอขมาลาโทษ หากลูกศิษย์ได้กระทำสิ่งใดที่ผิดพลาด โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ไม่ว่าจะเป็นด้านกายกรรม วจีกรรม หรือมโนกรรมก็ตาม พร้อมเพื่อเป็นสิ่งเตือนสติให้ศิษย์ระลึกถึงครู อันเป็นเครื่องเตือนใจที่จะประพฤติ แต่ในสิ่งที่ดีงาม อยู่ในศีลธรรมจรรยาบรรณ ในภายภาคหน้าต่อไป เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกับเทศบาลเมืองตาคลี จัดโครงการประชุมเชิงรุก การป้องกันและแก้ไขความรุนแรงต่อเด็กและสตรี ความรุนแรงในครอบครัวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลตาคลี โดยมีนางเพลินพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลีเป็นประธาน เนื่องด้วยสังคมในปัจจุบันพบว่าปัญหาครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเด็ก จะตกเป็นเหยื่อของการถูกกระทำความรุนแรง สามีทำร้ายร่างกายภรรยา หรือภรรยาทำร้ายร่างกายสามี การเลี้ยงดูลูกของพ่อแม่อย่างผิดวิธี การถูกล่วงละเมิดทางเพศ โดยบุคคลภายในครอบครัวหรืออีกหลายสาเหตุที่ปรากฏตามสื่อต่างๆ ทั้งในโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยและทวีความรุนแรงขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจของผู้ถูกกระทำความรุนแรง ทั้งนี้สำหรับจังหวัดนครสวรรค์ พบว่าความรุนแรงในครอบครัวมีสถิติการขอความช่วยเหลือหรือสังคมจำนวน สี่สิบสอง ราย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน สามสิบห้า ราย และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน เก้า ราย จากข้อมูลสถาบันทางสังคมดังกล่าว สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้านสตรีและครอบครัวจัดทำโครงการดังกล่าวขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้และทักษะเบื้องต้น ผู้ถูกกระทำความรุนแรง และการประสานงานส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายป้องกันแก้ไขความรุนแรงในชุมชนต่อไป ขอขอบพระคุณผู้ติดตามชมรายการสรุปข่าวประจำเดือนของเทศบาลเมืองตาคลีทุกท่าน และรับชมรายการสรุปข่าวประจำเดือนได้ใหม่ในเดือนถัดไป สำหรับวันนี้ขอจบรายงานข่าวประจำเดือนไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ